สายซิ่ง สายวิ่งสู้ฟัด
ราคาเลขสามนิดๆเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพบกับ สี่สิบห้า คาของเก้าลำลูกกากันอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราเอารถกระบะสายซิ่ง สายวิ่งสู้ฟัดมาอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรุ่นอะไรคะน้องนัท
อีซูซุ ดีแม็ก ค่ะ
ค่ะ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ ปี สองพันยี่สิบ
ยี่สิบ
แล้วจะบอกคันนี้นะคะ น้องนางฟ้าป้ายแดงมือเดียวนะคะ รถสวยมากๆจะบอกก่อน
ใช่ค่ะ
คันนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่คะน้องนัท
ราคาเลขสามนิดๆเองค่ะ
อ่า สามแสน
สามสามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบา
แปดพันบาทนะคะ
ท
ใครที่กำลังมองหา Isuzu D-Max สีขาวปี ยี่สิบ หน้าสวยๆหล่อๆแบบนี้นะคะ เข้ามาชมรถได้ที่
ใช่ค่ะ
สี่สิบห้า คาลำลูกกาของดาวนะคะแล้วจะบอกว่าคันนี้นะคะ
ของเก้านะคะ
ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทด้วย
เจ็ดพัน โอ้โห
อ่า คุณลูกค้าคนไหนที่หาอยู่นะคะ รีบเลยค่ะ คันนี้มีข้อดีอะไรยังไงบ้างคะน้องนัทข้างหน้าสโลแกนของเราไฟหน้าไม่ขุ่นไม่เหลืองไม่หมองใสกริบนะคะ
ไฟ ไม่หมอง
แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านล่างแบบนี้นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็น Blue Power ปี สองพันยี่สิบ หน้าใหม่แบบนี้นะคะใช่
ยี่สิบ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาท
แปดพันบาท
ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ใครที่มีเครดิตอยู่ปกติ หรือไม่มีเครดิตนะคะ ก็สามารถทำเรื่องที่ สี่สิบห้า ค่ะได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างน้องนัท บ้านฟ้า
บ้านฟ้า
อ่า
บ้านเขียว
ค่ะ
บ้านแดง บ้านดำ ได้หมดเลยค่ะทุกช่องทาง
ได้หมดเลยหรือไม่สะดวกช่องทางออนไลน์นะคะ สามารถโทรสอบถามน้องได้ทุกเบอร์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทิ้งการติดต่อเอาไว้ใต้คลิปนะคะโอ้โหล้อแม็กแบบนี้ ล้อแม็กตัวนี้นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ คือแม็กเนี่ยยางเนี่ยยังเหลืออีกล้นๆเลยค่ะลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ เป็นตัวมือจับสีดำแบบนี้ คันนี้เป็น Space Cab cab เปิดได้นะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยเป็นสีดำแบบนี้จะบอกว่าเขาดูสปอร์ตมากๆ
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่เขาเป็นสีดำ มีวิทยุเดิมนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ
นี่ค่ะ
แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเบรก
อืม
เอ บี เอส ให้ เบาะเป็นเบาะรุ่นใหม่แล้วนะคะ กระชับสปอร์ตแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ลูกค้า นี่ ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน กว่าบาท สบายๆนะคะ นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ ผ่อนสบายมาก เจ็ดพัน กับปี
ถูกค่ะ
ยี่สิบ
นี่ค่ะ ไฟไฟท้ายเป็นแบบนี้นะคะ คือจะบอกว่าสวยงามมากๆนี่ค่ะ
ใช่ สวยมาก
รถของเราจอดอยู่ที่ไหนคะน้องนัท
จอดอยู่ที่คลองเก้าลำลูกกาค่ะ
อ่า คุณลูกค้าที่สนใจนะคะ อาจจะอยู่ต่างจังหวัดต้องทำยังไงน้องนัท
ต้องทักมา
ทักเข้ามานะคะทุกช่องทางออนไลน์
ต้องทักเข้ามา
ซึ่งน้องนัทจะเป็นคนตอบคำถามทุกคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถทักเข้ามาได้เลย
อืม
ทั้งลูกค้าที่ไม่มีเครดิตนะคะ ไม่เคยทำอะไรเลยไม่เคยผ่อนอะไรเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือแม้กระทั่งลูกค้าที่มีเครดิตก็แล้วแต่นะคะ
มีเครดิตใช่ค่ะ
อาจจะผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนบัตรอยู่นะคะ ก็สามารถทำเรื่องกับ สี่สิบห้า คาได้
ใช่ค่ะ
หรือแม้กระทั่งลูกค้าที่อาจจะอกหักที่อื่นมา ผิดหวังจากที่อื่นมานะคะ
อืม
ยังไม่เคยลองทัก สี่สิบห้า คา อยากให้ลองเปิดใจกับ สี่สิบห้า คาของเราดูก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหลายๆเคสเราก็ช่วยแก้ปัญหาคุณลูกค้าได้หลายเคสแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งคุณลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจติดต่อได้ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มของ สี่สิบห้าคาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ทุกโลกออนไลน์เลย
ใช่ หรือฟังเราพูดแล้ว ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงนะคะ
อืม
สามารถดูเราได้จากรีวิวทุกช่องทางเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะมีคุณลูกค้าเนี่ยที่เป็นคุณลูกค้าตัวจริงของเรานะคะ เข้ามารีวิวทุกช่องทางแพลตฟอร์มของเราเลยนะคะ แล้วรถของเราเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าได้รับมาตรฐานการตรวจเช็คทุกคันนะคะ ผ่านบริษัทเอกชนชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งการันตีได้ว่ารถของเราไม่มีพลิกคว่ำ
ไม่มีชนหนัก
ไม่มีน้ำท่วมและไม่กอแมนี่และก็ไม่กอแมแน่นอนนะคะ
แน่นอน <chuckles> แน่นอนค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้ฝากรถสวยๆเป็นรุ่นอะไรคะน้องนัท
อีซูซุ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
จ้าราคาเท่าไหร่คะ
สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
อ่าผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
เจ็ด พัน <chuckles>
ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้เดี๋ยวฝากรถสวยๆเอาไว้นะคะกับ สี่สิบห้า คาออกรถสี่สิบห้าบาท
ออกรถสี่สิบห้าบาท ขับฟรี
ขับฟรี สี่สิบห้าวันที่
สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้า คาค่ะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ